วัสดีครับวันนี้นำพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์มือจุดมาให้ชมกันนะครับ นี่ครับ องค์ที่อยู่ในมือเนี่ย เป็นพระผิวเดิมและสวยมากๆนะครับ นี่สิ่งแรกจับพระขึ้นมาเนี่ย ดูใบหน้าก่อนเลยครับ ส่วนตัวผมนะครับ นี่ผมจะดูใบหน้าก่อน ใบหน้าจะประมาณนี้นะครับ ใบหน้าของแต่ละพิมพ์สี่พิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับมือจุดปลายนิ้วด้านล่าง จะมีรอยจุดอยู่นะครับ นี่ ดูด้านหน้า โอ้โหองค์นี้ผิวถือว่าสวยมากครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ด้านหลังหู หลังหูนี่จะ ปิ้นทุกองค์นะครับ จะปิ้นแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่ ดูพระครับสภาพเดิมเลย นี่ครับ ดูตามซอกนะครับ เป็นยาขัด ยาขัดจะเป็นสีดำ นี่ครับดูตรงซอกนะครับ ผิวนี่เป็นปีกแมงทับเลย แล้วเดี๋ยวผมให้ดูก้นนะครับ นี่ ก้นจะเป็นแบบนี้นะครับ พระแท้ก้นจะเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้มีโค้ดครับ นี่ องค์นี้ก็ พิมพ์เดียวกันครับ พิมพ์มือจุด ดูครับดูใบหน้าเหมือนเดิมครับ นี่ส่วนตัวผมจะจับขึ้นมาแล้วจะดูใบหน้าครับ ดูใบหน้า ดูที่มือ ปึ๊บพลิกหันหลังมาผมก็จะดูใบหูครับ หูส่วนใหญ่จะปิ้นนะครับนี่จะปิ้นแบบนี้ครับ ข้างหลัง และข้างก็จะ พบจะ มีแต่งตะไบนะครับ นี่ แทบทุกองค์นะครับ แล้วก็ก้นครับ ก้นจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ก้นจะปาดเหมือนกันนะครับ นี่ องค์นี้จะสภาพ ซ้ายสภาพใช้มาครับ นี่ ราคาต่างเห็นอย่างนี้นะครับ ราคาก็ต่างกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ อันนี้ สภาพสวย ก็จะได้แพง อันนี้สภาพใช้ราคานี่หันครึ่งเลยครับ สมมุติ องค์นี้ 100,000 บาท องค์นี้ก็จะเหลือประมาณ 50,000 กว่าบาท นี่ครับ นี่ ครับ พี่ๆท่านใดนะครับ มีพระเครื่องอยากให้เช่า เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ